ครับสากล1 นาที1 ยก 3 นาที คอย
Test one two two.
ย้ำนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีใครเคยมาก่อนนะครับ
ใช่ครับแต่ทั้งคู่จะไม่เป็นมวยอาชีพมาก่อนนะครับ มาเจอกันในมวยคู่พิเศษ โอ้โหคู่นี้เหมือนมวยคู่คลายเครียดนะครับท่านผู้ชมครับแหม่เมื่อกี้โดนหนักๆมาแล้วครับ เอ้าลงมาโอ้โห โอ้ยมันมีเสียงเฮครับมีแต่เสียงหัวแบบเนี่ยท่านผู้ชมก็ได้ เออเอา โอ้ยต่อยมวยไปลงไปเต้นบีบอยด้วยครับแม่ โอ้ไม่ธรรมดาเว้ยคุณเห็นไหม ขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อย
เวียงมีเหวี่ยงหางด้วยมีเหวี่ยงหางด้วย
ต่อยไปยิ้มไปโอ้ยสุดมีความสุขนะสูเนี่ย เอายังโยกอยู่โยกอยู่ มีแล้วลืมใส่บักนึงก็ยิ้มบักนึงก็เฮ็ดหน้าหลอกใส่เขาแบบนี้เอา นี่ ยังอยู่เอายังอยู่ว่าไงเวลาเริ่มแม่ ผ่านไปแล้วครับ2 นาทีครับน่าจะเหลืออีก1 นาทีสุดท้าย แม่นักคู่ทั้งคู่ก็บอกว่าเวลาที่โดนแท้เมื่อยเลยเนี่ย เหมือนไม่ได้มาต่อยเอาชนะเอาแพ้กันนะครับเหมือนต่อยมาคอนเทนต์ครับ
ดูการมันซะก่อนดูการมันซะก่อน
ดูการครับโอ้ย โอ้ย สร้างแบบพุ่งออกหลังหนึ่งเวทีนะ มาดูกันต่อครับแม่มวยขั้นรายการมวยอาชีพ อาจจะทำก่อนหน้านี้อาจจะดูลูกหวาดเสียวมาเรามาดูลูกขำกันบ้าง หมดเวลา เสมอกันแน่นอนครับคู่นี้ครับมาต่อยเอาของที่ระลึกครับมาฮุเค โอ้ย
เวลาเวลาลูกเวลาครับ.